สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะอากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัด พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองครับ จบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก หากท่านต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน